ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่องน้าปุ้ยคนตกปลา เดี๋ยววันนี้เรามาที่ไม้เต็ง เอาให้สองตัวปวดไปไอ้เหี้ยไม่ทันไรทะเลาะกันแล้ว เดี๋ยวนี้เรามาดูครับ มียิงปลา ตกสปิ๋ว อะไรไม่รู้หลายอย่างอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู วันนี้มาหลายคนด้วย
ไอ้แก่งดำปะเนี่ย
ว่าจะดำอยู่ให้มันดำอยู่ นี่ครับก็เหมือนเดิมครับน้องผมครับต้นพาเข้าหมาย เดี๋ยวไปดูครับวันนี้ผลงานจะเป็นไงบ้าง
นี่ไอ้นี่เซียนสปิวไปแล้วเนี่ย
นี่ตัวนี้แสบเลยเซียนเลยเนี่ยไม่รู้ที่มาเนี่ยมันไม่รู้มาเพราะอะไรนะ ได้ข่าวว่าไม้เต็งของดีเลยรีบมาเลย เดี๋ยวไปติดตามชมครับผม
อ๋ออ่อยว่า รายการอะไรเนี่ย นี่ส่งใหญ่
นี่สามี
มันก็ไม่หกไปแล้วอ่ะ
มีการ
ตอนที่พี่ยิงใหม่ๆนะยิงของไอ้เข้นะ ยิงเซ็ต
เหมือนเตล่าที่ไหนเลย
เอาข้าวเนี่ย
มาดิ เฮ้ยโอ้โหเอาผมมา
เฮ้ยฟองเม็ดนึงแล้ว
ไอ้เหี้ยเข้าอะนะ
ตัวนี้60-70 โลได้
ไอ้เหี้ยแล้ว
กินข้าวเถอะ
นี่มีปลา
อยากหน้าอะไรเป็นหรอกนะ
กลับเข้า
อยากหน้า
โอ้โห อะไรวะ
ตัวแรกครับ หลังจากขาดไป2 ตัว เหมาะกับ
ไอ้เหี้ยกี่โมงมึงดูดิ
เออ ใหญ่ๆขาดหมด
เว้ย
แล้วดูได้ตัวได้ขึ้นมาดิ ตัวนั้น
ไอ้เหี้ยเลย
นี่ไม่ ชื่ออะไรนะ รู้จักกันมาตั้งนานแล้วในเฟซอะยังไม่รู้จักชื่อเลย
ไม่หนูชื่อ
ใน TikTok ก็มี
พี่เพิ่งรู้จักอะ แวะรับมาเมื่อกี้
ชื่ออะไรนะ เจล
เจลล้างมือ
ผงเพื่อนไม่มีใครคบ
เอ๊ะโทรมากำลังมาเนี่ย
เออมานี่
มาจริง
ชวนมาอยู่แต่ว่ามันยังไม่ตอบเลย
เพื่อนตกปลาปะ
ไม่ต้องตกก็ได้ไม่จำเป็นต้องตกมาก่อน
มาก่อน
ไอ้เหี้ยหน้าตาได้อะ
มาก่อน
นะครับเพื่อนเพื่อนไม่ต้องตกปลานะ ขอให้มาก่อนนะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียกูก็ดู
เข้าใจกูผิด
เราจะถูกแล้ว ต้องไปเลยกันเผื่อเอาได้
ป้าอยู่อ่ะ
ไม่อยู่แล้วถ้าอยู่มันต้อง
เฮ้ยใจเย็นดิ
ไม่อยู่แล้วอยู่ดิ้นแล้ว
กอเยอะด้วยนะ
เฮ้ยพอวัดแม่งกดเท่านี้
ตัวดีเลยใช่ป่ะ
ตัวดีอ้อมน้อย
ก็บอกแล้ว แม่งกินใส่เอ็นจริงอ่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่มีอันนี้ด้วยว่ะ
ทำไงวะดอง ทำไงวะ
แม่งตัวดีด้วย
อืม
ปืนมาไหมเนี่ยแม่ง
8 ปอนด์
เฮ้ยขาดแน่เลย
ไอ้โถไอ้กอล์ฟไอ้เหี้ย
ประดึงยึกยักยึกยักไอ้เหี้ย
เพื่อมันหลุด
สัตว์ ดึงนี่คุยอะไรไม่รู้ นู่นติดอยู่นู่น
โอ้เหี้ยต้อง action เลยดิเหี้ยปลาเพื่อหลุด
โอ้ยมันคุยอ่ะทำล่ามไม่แสบเลย
เดียววันนั้นไอ้สัส ใช่เอาวันเนี้ย ที่ไปกับก๊อฟไปละ
เออ
ไปกู กินแต่ไม้ต้มก่อน เดี๋ยวหมด เอาที่ก๊อฟไปแล้วสัตว์
ขึ้นไปตามการครับตอนนี้ ส่งขึ้นต้นไม้ก่อน ดันต้นหน่อย เฮ้ยพี่หนุ่มคล่องนี่หว่า วานขึ้นจะสูงแล้วขึ้นไปด้านยอดเลย นี่เซียนว่ะแน่นอนพี่หนุ่ม เฟิร์นส่งเขาดิแข็ง พี่หนุ่มอ่ะ
ไอ้นั่นเอาไอ้นั่นกูมา
อ่ะส่ง
ไอ้นั่นอ่ะ
ตะข่ายนู่นน่ะตะข่ายของพี่หนุ่มนั่นน่ะเออ
ขายอ่ะ
นั่นแหละส่งพี่หนุ่มเลย เอาส่งไป
โอ้โหนี่มันต้องแบบนี้พร้อม
พร้อมยังไง หากินมันต้องอย่างนี้ให้พร้อมไม่ใช่มึง อะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ร้อย
อย่างนี้นะพี่หนุ่มเดี๋ยว2 ทุ่มมารับ2 ทุ่มประมาณ3 ทุ่มอ่ะ
เดี๋ยวให้มืดแล้วกัน
เดี๋ยวพา พวกนี้ไปตีกะหรี่กัน รู้เรื่องนะ
รู้เรื่อง
อืม
ครับนี่สองตัว
รับเช้า
เลย โลกว่า
เป็นไง
สุดยอด ยังไงก็ฝากผลงานลูกดอกด้วยครับเดี๋ยว นี่ครับ ลูกดอกน้าปุ้ย
ไง
ช่างเมฆขัดเงาครับ
ไม่อดตาย
ไม่อดตายแน่นอนครับมีไว้ ยังไงฝากเลยครับ
ครับผม
ติดต่อได้เลยครับทักได้ทักมาหาผมเลยครับ ชื่อเฟซเมฆท่าไม้นะครับ ทักมาเลยครับฝากด้วยครับ
ไม่อดตายแล้ว
ไม่อดตายครับ
โดนแล้วครับนายลืมเปิดกล้องไอ้เหี้ย ว่ายมาจากทางนู้นว่ะ นู่นข้างหลังนี่ เกือบโลครับผม ตัวแรก มันมาสองตัว นี่ครับ เกือบโล ใช้สวยครับ ฝากไว้ด้วยครับ นี่ไม้
สูง สถานเลย ไม่รอดเสี่ยง
โดนแล้วครับ ใช้สวย นี่ครับ ฝากกันด้วยครับ ลูกดอกน้ำปุ้ยครับปลานิลไซส์เกือบโล ตัวที่สองแล้ว
อ้าว
ติดเงี้ยง
นี่ครับ ปลานิลอีกแล้วไซส์สวยๆ เป่าด้วยครับ ดูช่องน้าปุ้ยมันๆมีอะไรให้ดูเยอะเลย ฝากไว้ด้วยนะครับนี่ลูกดอก ไม่เหลือ
นี่ครับ
เนี่ย
ผลงานวันนี้ครับไม้เต็ง
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดนี่แค่เพิ่งเริ่ม
แล้วอีก
เดี๋ยวมีครึ่งวันเดี๋ยวกลับไปย่างปลากินก่อน ครับเดี๋ยวเจอกัน ช่วงต่อไป
เฮ้ย เดี๋ยวนี่
โอ้ยไม่หนักปลาแล้วหัวโน
มัวปืนเอาเดี๋ยวไป
ไปยัง ไม่หนักปลาแล้วหัวโนแทง งอมเลย หมายอะไรวะเนี่ยเพื่อน
แจง ผลงานไงผลงานดิ ถือเปื้อนคนดิ ผลงานวันนี้สองคน
ยอดครึ่งวัน
นะ
ไม่ถึงครึ่งวันดี
ทางภาพนี้
เดี๋ยวกลับไปย่างกินกัน
นี่อ่ะโชว์ นี่ไง ฝากเพื่อนๆหน่อยเป็นไงผลงาน
ฝากไว้ด้วยครับ
ก็
หมายเต็ง
ประมาณนี้
สวยป่ะหลังนี้ต้องมีสองกลมนะมันพึ่งนะ เต้
อ้าวอะไร ลงนี่ เฮ้ยสายอะไรเหนียวขนาดนั้น ไม่ตัวกูไม่ค่อยยิงหรอก
มึงยิงใส่ข้างเลย
ตัวไม่ค่อยยิงหรอกเนื้อมันเสีย
ยิงอะไร
ฮะ คุยให้ฟังไม่ค่อยยิงหรอกยิงหัวอย่างเดียว headshot อย่างเดียว
headshot
มันต้องดูด้วยไอ้เหี้ย ลมมันเท่าไหร่อะไรอะไรเท่าไหร่
วัดแรงลมด้วย เก่งซะด้วยจัด
เก็บไว้แกง
น้ำทำแล้วเหรอ เปิดร้านนะ นี่ผลงานเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกินกัน นี่ไปยิงมาครับ ท้ายเขื่อนท้ายเขื่อนท้ายเขื่อน
เป็นไง
แล้วเดี๋ยวเรามาย่างปลากินส้มตำกันกลางวันมื้อกลางวันแล้วเดี๋ยวเย็นเราไปลุยกันต่อบ่ายๆเราไปลุยกันต่อ
โอ้นี่มือเดียวเนี่ย
เนี่ยกินทั้งหมดนี้เลย
โอ้ โห เก่งวะ
อะไรวะ ครับ ครับตัวใหญ่เลย
ตัดเลยนะเชือก
เฮ้ยเฮียตัดเชือกกู
เอาขึ้นมาดิ
นี่เอาขึ้นมานี้ก่อนดิเดี๋ยวค่อยล้างเก็บ
โคตรหล่ออ่ะตากล้องอ่ะ
เอามา เออแล้วก็เอาตัวใหญ่
จะยิงส่วนใครไหม
ไปเวลาเดี๋ยวพาไปยิงไม่ต้องวิ่งด้วย
ไปรอเลย
บอกเลย เดี๋ยวให้ก๊อฟไปยิงมั่งไปต้น
เอาเฮียว่าไอ้นี่มาให้เฮียเขียว
ผ่าท้องผ่าท้องเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยพายก็ได้นะ
ได้หมดแบบไหนได้เอาตัวปลายเชือกมาเลย
เออถอดดึงออกไปเลย เออเนี่ยดึงออกมาเลยเอาตัวใหญ่ย่าง
ใหญ่
อุ้ยใหญ่วะ เห็นไหม ใครได้เนี่ย
ไอ้ก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟได้ไหนมา
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ใช่แหนมป่ะ
เข้านี่
เริ่มยิงมานี่ลอยเข้านี่
ไม่ใช่แหนมป่ะ
หันหน้าให้กู
อันนี้ไม่ได้
เอาเดี๋ยวถ่าย
เสียงโทรศัพท์บ้าน
เอา
เป็นยาก
แต่ทานดิทานเยอะดิ
ถ่ายไหน
แต่ทานอีก นี่ผลงานครับเราก็ได้ปลามาเราก็ต้องมาทำกินครับ ที่ทำกินแล้วต้องผ่าท้องแล้วก็เดี๋ยวไปทาเกลือย่างครับชิมมาดิ
ชิมเลย
แล้วทาเกลือย่างแล้วเดี๋ยวกินกับส้มตำ มันจะอร่อยมาก
จริงนะ
มื้อเที่ยงครับมื้อเที่ยง
จริง
จริงครับจริงครับผม
จริงครับ
เผลอไม่ได้เลยคนนี้ กะไว้แล้ว
มินว่ะว่ามินต้องเอาว่ะเอาปะ
โชว์ได้โชว์แบบ
กูนะ
โชว์แบบคนเล่นมีดอ่ะคนเล่นมีดอ่ะโอ้ยเชี่ยแทงหน้าอก
ย่างเกลือโคตรอร่อยอ่ะ
เอา
มามีดใครอ่ะ
โชว์แบบคนเล่นมีดดิ
ดึงไปแล้วงานเนี้ย ไอ้กอล์ฟลังมิ้น
ป๊อปตีพื้น
เออมึงเอาปืนยิงแล้วก็ชากออกมาเลยปะ
ปืนยิงปลามึงอ่ะ ยิงก้านมันอ่ะ
เฮ้ยไอ้ก๊อฟ
ไม่มีน้ำหวาน
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ ก๊อฟเหยื่อมา
ไม่มีน้ำหวงน้ำหวาน
เหยื่อมา
หนูมานี่แล้ว พึ่งอยู่นี่
ไอ้เหยื่อมาว่ะ มานี่เร็วมานี่เร็วมา
เงียบๆ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแสดงดิ
โอ้ย
เฮ้ย เสียงผู้หญิงที่ไหนวะ
เข้าไปทางไหนกันวะ
นั่นแหละนั่นแหละเข้ามาเลยก๊อฟเอามีดจี้คอ ไอ้ก๊อฟมีดจี้คอที่กูไม่ไหวแล้ว
มึงมันเหี้ยโอ้โหมดไอ้สัส
กูบอกแล้วเล่นเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ลัง
เฮ้ยลังมันไอ้นี่แล้วนะ
ไม่ไง
เข้าไปเข้าไปเข้าไปก็แหวกแหวกแหวกเข้าไป
ชี้มาดูดิ
เข้าไปมาเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ไป เข้าไปอีกดีเข้าไปอีกดี
มาทำไมอ่ะ อ๋อเดินเล่นเหรอเออระวังมันหนามนะ
อันนั้นอันนั้น ไอ้ก๊อฟจะช้อนก๊อฟจะช้อน
อุ้ย
เรียบร้อยโดนแล้วนี่
เสียงเลยครับเสียง
บัดใจ
เสียง
เกี่ยวเสื้อหนู
หนูโดนอะไรอะหนูโดนอะไร
แน่ใจว่าโดนไม้ไผ่เมื่อกี้
มา
กดลงมานะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเอาปลาพาดอย่างนี้ ทาเกลือดิครับ เนี่ยแล้วเสียบแล้วปลาก็วาง
ไม่ต้องเสียบเลย
เสียบไม่ติด พริกลาดๆหน่อย
นี่ออฟเธอไหว
ไม่ไหวเลยเนี่ย
ออฟ
หนาๆหน่อยเว้ย
อะไรเกลือ
สับข้าวคอยออฟนะเฮีย
ไอ้เฮียนี่แม่งเล่นเฮียแบบ
เกลือไม่เจอ
โอ้ท่าขนาดนั้นเลยวะ
เอาร้านอาหารก็ข้อกันนี้
ตีตรงบ้านเผาถ่านนะ ตีตรงบ้านเผาถ่านนะตรง
เขาขึ้นสบายตัดกูขึ้นได้
มาเถอะมาเถอะ
ลูก เต้กินตำไทยป่ะลูก
ล้างช้อนมาสองคัน
เดี๋ยวเขาตักให้ป่ะ
เฮ้ยพี่นะสมมติมาบานเลย
เดี๋ยวพี่
เขาเรียกไม่เบิร์ด
เอาน้องเข้ามา
อะไรพี่ผม
หรือว่าอะไรเนี่ยหรือว่ามาอร่อยวะ
อร่อย
ไอ้เหี้ยปลาแดกไม่ได้เลยหยิบไม่ได้ร้อน
ร้อนยังเนี่ย
ยกมาเลย เฮ้ยร้อนไม่ลงหมดเว้ยเดี๋ยวมันหด
มือปลา
แล้วมันข้าว
ข้าวเมื่อกี้สักพักนะ
ช่วยไปไหนช่วย
ไอ้เหี้ยมันเหมือนจะสุกเหมือนกันนะแต่ทำไมเนื้อมัน
เมียรู้อ่ะลำบากแค่ไหนเนี่ย
กลาง ผมมาวะ
ตัวนี้นะ งั้นเนี่ยเรา
เลย
เฮ้ยปลาป้อนอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยปลาแม่งหวานว่ะ
เรามีแค่นี้นะ
อะไรนะ
เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูพยากรณ์วันนี้ ฝนตกไม่ตกเลย
กูหากบไม่ต้องมาดูใครเราดูโอ๊ตโพสเดียว
จบ เขาดูตลอด
ดูเจ้าเดียวรู้เลยว่าตรงไหนตก
มาขนมาแล้ว
ไอ้ดีนะเราพอดูผมก็ดูอยู่นะ ผมไม่ได้ดูในแอปเราดูพี่อะ
ดูใครวะเรื่องนะ อ๋อพอทั้งวัน
ลบแอปทิ้งแล้ว จริงๆเราไม่รู้ไง
มันเป็นแอปใช่ป่ะพี่
ใช่ครับผมใช้แอปนี้มา9 ปี
อืม
พี่เบิร์ดลบไปแล้ว
แจ๋ววะ
ดูพี่โอแทน
ใช่เหรอ
ชัวร์ว่าไง
เอาจริง
อ้าว แล้วมึงโมชวนโอ๊ตไปนอนบ้านมึงอะ
ที่ไหน
บ้านมึง
เดี๋ยววันไหนไปนั่งเล่นกีตาร์
เออ
นี่หน่อย
ได้
ไปเลย
ไป
ไปบันเทิงกัน
ไปเลย
ไม่นอนนะผม
เออเจมก็ไปนอนเลยตอนเช้าทุกวัน
เดี๋ยวไป
ผมไปไม่ค่อยเจอวะ
ผมอยู่ตลอดพี่ มันไม่ได้อยู่แล้ว
อยู่ในห้อง เล่นเกมเออผมเล่นเกมผมไม่ค่อยมาคุยกับใครหรอก
ออกมานานๆถ้าพี่ว่าไปเรียนมาออกมาอยู่
ได้ได้
นั่นแหละอร่อยอยู่พี่
พี่ว่าไปวันไหน
เฮ้ยมันน้ำเยอะ
ผมได้ไป
น้ำไส้มา
จนฝนตกใช่ไหม
เนื้อมันหวานว่ะ
อร่อยกว่าปลาบอย
เนื้อมันดีว่ะ
อืม อืมอืม
แมน
ซุ้มไม้ไผ่
เฮ้ยโอ้โหพื้นท้องว่ะ
แจ๋วเว้ย
นี่ไงท้อง
เนี่ยเอาของดีเลย
เนื้อโคตรอร่อย
อืม แก้วน้ำอุ่นเหรอวะ กินเสร็จเราก็ต้องเก็บทำความสะอาดครับ ขยะผงอย่าให้มี เดี๋ยวเขาจะด่าเอา
แดกหมาร้องเลยอะ ไม่เหลือเนื้อ
ปลาโดนตัว10 โล
เฮีย
วัด วัดตาเครื่องมัน
เว้ย
เบียดอย่างเงี้ยแล้วตาเครื่อง
กูว่าแล้วทำไมมึงดึง ไม่ขาด
ปืนมาซ้ำว่ะ
ต้องซ้ำด้วยเหรอ ไม่มันน่าจะเหนื่อยแล้วแหละ
โอ้ยได้ที่เหมาะขนาด
เหมาะขนาด
เหมาะขนาดเลย
เป็นไงพี่หนุ่ม ตัวใหญ่ปะ
ประมาณ4 โลอ่ะ
โอ้ยเอาเรื่องว่ะ
นี่แม่งเงียบอ่ะ
เดี๋ยวลื้อให้เดี๋ยวลื้อให้
คิดว่าอยู่ไปมัน โอ้ยเหี้ย หลายกอเหลือเกิน เหมาะขนาด
กายแม่งขึ้นสามที เก็บฟุ้งเลยเหี้ยไปเลย
ไม่กายเหรอ
เออ
แต่ที่โคตรเหมาะเลยวะ เดี๋ยวทำไมไม่ถึงวะ
นี่นะ
จริง
สายไม่ลงถึงไหนไม่รู้เนี่ย
ปล่อยไว้ยาวว่าพี่หนุ่ม
ลากสายออสเลยอะ
โอ้ว่าต้องลงแล้ววะ
ลงไหมนะอันตรายปะ ระวังเผื่อมันดิ้นที่ลูกดอกเข้า คิดว่าไงครับคุณสามารถ รอดไหม
พี่หนุ่มปล่อยสายหน่อยเลย
แม่งขึ้นซุ้มนู้นน่ะเหี้ย
มันลึกว่ะ
ดำลงไปเลย
โอ้ยสัตว์ขาไม่เจอเลย
ดำลงตามสายไปไง
หลุด
เหรอ โอ้เสียดายว่ะ
หลุด ฉีกไปมั้ง
เฮ้ยคุณผู้ชมครับ หลุดนะครับตัวนี้
อดแดก
อดแดก เหมาะขนาดนะครับ
บอกเหมาะแล้วเปียก
โอ้พี่หนุ่มหลอกมาให้ปลดอันนี้นี่มา ให้ปลดลูกดอกนี่มา
โอ้โห
โอ้ร้ายมา
เฮ้ยเหี้ย
ลูกดอกโคตรไปเลยนะ
ไหน
เนี่ย
โคตรนะ
โอ้
เห็นใช่ปะ
คุณผู้ชมครับดูลูกดอกลูกดอกงอเลยนะ
หลุด
ใหญ่จริงตรงนี้
โอกแหลกแล้ว พ่อชอบยิงสองทีไม่โดนอย่างเหี้ยเลย ตัวใหญ่เลย ยิงจะจ่อเลยเสือกใส่ยางสองเส้นนะแม่งแรง
ดูนะครับคุณผู้ชม กว่าจะได้แต่ละตัว ลำบากยากเย็น
แต่ละตัว
แล้วไม่ได้ด้วยปัญหาเนี่ย เอาดีไม้หักนะ รุ่นนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วนะ
ระวังนะ
เฮ้ย ไป
โอ้โหเหี้ย
น้ำท่วมหญ้าไม่มีปลาช่อน
ไอ้เหี้ยมันท่วมไม่นานแล้วท่วมจนหญ้าเน่าแล้ว
ไอ้แก๊งชะโดสองคนนี้เป็นไงวะ
เจ็บ
หมายครับหมายรับ
ไอ้สัตว์รีบมาแต่เช้าเลยนะ
โอ้
นี่พี่เบิร์ดซื้อมาเหรอ
นี่ไม่อยากจะตกหรอกเทโดอะ
ซื้อมานาน
ข้าวเลยไม่เอา
ซื้อไหนมาเนี่ย
พี่กูนั่งรออย่างเดียว
ไม่รู้ในเว็บอะไร
แล้วมีเหี้ยอะไรเลย
โคตรหนา หล่อดีไผ่
อะไรนะ
หล่อหล่ออยู่
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ต้องให้ถึงมือวะไอ้เรื่องชะโดเนี่ย
โถ่
โถ
ไปมาแล้วไง
แสบไป
แสบไปเลย โธ่ ยังจะไปเหรอ อยู่เฉยเหรอ
อาทิตย์หน้านะอาทิตย์
มึงยังจะมาอีกเหรอ
มา
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวกูมาด้วยเดี๋ยวกูมาด้วย
กูอยู่บ้านนะ
ทิ้งน้องเลยเหรอพี่
เออมาก็มาวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเมียพี่
เมียพี่ อะไร เมียพี่เองละ น้องๆมันรออยู่เนี่ย
เอาไงเอาเรื่องเอาไง
ไงพี่
เฮ้ย
เมียพี่เนี่ย
มันดีหมด
พี่
อะไร
เมียพี่วะ
พี่ไม่มีเมีย
ต้องงั้น
กลับไป
ทำหน้าแบบพูดรอคอยดิ
ฮะ
ทำหน้าแบบพูดรอคอย
พูดรอคอย
อัดทำหาเห็ด
เฮียหน้าบ้ากามไม่เอา
เข้าไปหมายเนี่ยหมาย
ไอโดไอโด
กลับไปครับ โดดน้ำดิ
เล่นน้ำกัน
เชิญน้องเล่นน้ำดิ
ไม่เล่นนะ ว่ายน้ำเป็นปะเนี่ย มาเล่นน้ำเนี่ย มีเก่งในด้วย
ไม่ลึกเท่าไหร่เลย
โอ้โหโคตรดีอะอย่างเย็นอะ
โคตรเย็นเลยว่ะ แจ๋วอะ
ไปเอาด้วยอ่ะ
เอาดิโอ้ไม่ลึก ลงมาดิ
นี่มานี้เดี๋ยวพ่อเอานี่มา
มาลงมาดำเร็ว ตกบ้าง
อย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวพ่อเอาโทรศัพท์วางก่อน เฮ้ยไปเท่าไหร่ไม่ลึกเท่าไหร่ โดงโชว์กับกาวเต้ลัง
เป็นไงครับ เป็นไง
มีตัวเหม็นเขียวเนี่ย
ฝนตก
เลย พามาทำอะไรหมายอะไรไม่มีแต่เถาวันอะไร เละเทะฝนตกฉ่ำชุ่มฉ่ำหมด
ครับผมก็ฝนตกครับวันนี้ก็กลับกันก่อน
ก็ต้องเผาแหละ
เอาแค่นี้ครับ ไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็ เอาไปคลิปกันก่อนดูสนุกแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ
กูเห็นแล้ว แต่ถ้าเกิดกู ลุกขึ้นมาไอ้แก่งไหมนี่ไอ้สัตว์ ได้ยินตั้งแต่